วันนี้มาเยี่ยมพังศรีดอกเงินครับ วันนี้ คุณพังศรีดอกเงินนี่กำลังเอาไม้ใส่ปาก ไม้ใส่ปากกำลังเล่นกับต้นไม้ สำหรับใครที่ผ่านไปมานะครับ แวะได้นะครับ หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทร ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้นะครับมาจากทางช่องจอมนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรเลยครับ คุณพังศรีดอกเงิน ให้อาหารช้างนะครับ ช้างบ้านโคกไทร ช้างตัวนี้นี่จะมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ แต่ตัวจะมีลายที่แตกต่าง ดวงตาก็จะมีความพิเศษนะครับ เป็นช้างที่ถือว่าไม่เหมือนช้างปกติทั่วไป มาดูความน่ารักของช้างบ้านโคกไทรนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช้าง และนาควานช้างเจ้าของช้างครับ ซึ่งเป็นช้างตกงาน ตั้งแต่โควิดมานะครับ พังศรีดอกเงินเป็นช้างตัวเมียนะครับ ตะวันตกดินครับพังศรีดอกเงิน จะกลับบ้านแล้วนะครับ มะมารับแล้วนะครับ หรือว่าคนดูแลช้าง คนดูแลช้างภาษาสวยเรียกมะนะ จะกลับบ้าน
สวัสดีครับ
FC มาเยอะครับ สำหรับ FC พังศรีดอกเงินนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจ คิดถึงพังศรีดอกเงินมาได้ที่หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรนะครับ ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะก็จะเดินทางกลับครับ
โอ้ยเอ๊ะไปที่ไหนเอ๊ะโอ้ย โอ้ย
อยากกลับบ้านแล้ว มีช่อง YouTube ไหม
มีครับผม
ช่องอะไรครับ
พังศรีดอกเงินช้าง
อย่าลืมนะครับ
ตัวลายนะครับผม
พังศรีดอกเงินในช่อง YouTube พังศรีดอกเงิน ช้างตัวลาย
ครับผม
ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ ใครเป็น FC นะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ
มาแล้วครับผม